วันนี้ก็คือพาต้อยมาเซ็นสัญญานะคะ
ที่ไหนที่เดียวดี
แล้วเราก็จะไปกันต่อที่ไหน
ที่ไหนนะ
ไปเลย อันนี้นะคะจะเป็นตั๋วที่เราได้มาในราคา 28 บาท 2 อัน 28 บาท ตกอันละเท่าไหร่อ่ะ 14 บาท จากกรุงเทพไป Ayutthaya คนละ 14 บาทต้อย นี่ คือประเทศไทยจะสะกดคำว่าดอนเมืองแบบไหน แบบที่ 1 MUANG กับแบบที่ 2 MUEANG แบบไหน แบบไหน เมืองแบบไหน เอาให้แน่ โอเค อันนี้เราก็มาถึง Ayutthaya แล้วนะคะ ก็เวลาที่แจ้งไว้ก็พอดีเลย 1 ชั่วโมง เขาบอกว่าเราจะมาถึงที่เนี่ย บ่ายโมง 1 นาที ตอนนี้ก็คือบ่ายโมง 1 นาทีเวอร์ เป๊ะเวอร์
หรือว่าสิ่งสลักหักพังการะเกดนอนลอยอยู่นี่
โอเค
เลือกร้านนะมันราคาไม่เท่ากันนะเลือกร้านให้ดีถามว่าเขาเท่าไหร่เท่าไหร่ไปถึง
ได้รถแล้วนะคะ เราก็จะออกสตาร์ทแล้ว เย้ คือซิ่งจัดจนแบบว่าผมแบบหลุดออกมาเป็นรูตรงนั้น นี่จอดแม่งเลย จอดแม่งเลยเนี่ยเอายัง
อ่ะ
เห็นป้ายวัดยัง
เห็นอะไรวะแล้ว
แล้ววัดพนัญเชิงเช็ค ว่าเขาว่านะ เราหาทางเข้าวัดไม่เจอจริงๆ ทางเข้าโบสถ์อยู่ที่ไหนอะ
อีแนนผู้ชอบความลำบาก อะไร
จงกระเบนจะหลุดตูดอ่ะ
อีแนนผู้ไม่ชอบความสบาย ความลำบาก
ฮะ
ร้อนมาก
เดี๋ยวที่นี่ที่ไหนนะวัดอะไรนะวัดชัย 1 2 3วัดชัยเช็ค
เหนื่อยมากนะ
วันนี้นะคะพี่หมื่นก็พาน้องกาลกุดมาที่วัดชัยนะคะพามาดินเนอร์ค่ะ
ถามกูสักคำไหม
แต่ว่าพี่หมื่นหน้าเมือกอุ้ย
อย่าว่าแต่มึงนะ
หล่อน
<laughs> การละกูดมึงก็ไม่ไหวนะ
มึงแก อุ้ยหล่อนจงกระเบนหลุดอุ้ยจงกระเบนหลุด อุ้ยจงกระเบนหลุดอ่ะ อุ้ย
กูไม่ช่วยด้วย
มันก็ไม่คิดจะช่วยกูเลยเนาะสักนิดหนึ่งก็ช่วยกูไม่ได้เลยเนาะโอ้โห เฮ้ย
ชอบความลำบากใช่ไหม
เฉิน
136รับส่งผู้โดยสารจากสถานีอุบลราชธานีปลายทางสถานีกลางกรุงเทพ
โอเค ตอนนี้จาก Ayutthaya ก็มาถึงที่ดอนเมืองแล้วเรียบร้อยนะคะนู่นสนามบิน เอาวันนี้ แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ถึงบ้านเราหรอกจ้ะเราก็ต้องไปต่อเนาะ
ลีลาว
ไปเว้ย ชีวิตเรามันจะต้องดำเนินต่อแบตโทรศัพท์ก็คือจะหมดเวอร์ หน้ากูตอนเนี้ยคือเหนื่อยมา
หน้าเมือกด้วย
ก ไม่เคยไปเที่ยวแล้วเหนื่อยขนาดนี้มาก่อนเลยอะ
จำเลยจ้า
หน้าก็คือไม่แดดเพลียคือคืนนี้หลับสนิทมากเพราะว่าเพลียแดดแล้วก็คือเหนื่อยมาก
ตรงนี้
เอ้ยเหนื่อยว่ะ นั่งไอวันไหนๆวันนี้มันจะเหนื่อยแล้วเว้ยเราก็ต้องเหนื่อยให้มันสุดโดยการที่เราจะนั่งรถเมล์จากที่นี่ ไปลงลาดพร้าวอีก
เหนียวไม่ไหวแล้วนะตอนนี้เหนียวไม่ไหวแล้วนะ
โคตรสู้ชีวิตอะ โอ้ย ตอนนี้ก็ได้อยู่บน รถเมล์แล้วเรียบร้อยนะคะ สิ่งที่รู้สึกแตกต่างจากคนอื่นก็คือ กูรู้สึกเหม็นสนิมที่ตัวเรา มันไม่กินสนิมอะ มันมาจากเรา
พอเรานั่งรถไฟใช่ไหม
เราดูแต่แย่ค่ะ และในวันนี้
ขาจะขาดแล้ว
เว้ยมึงนี่เราแต่งตัวเสื้อสีเหมือนกันเลยนะสีขาวเหมือนกันเลย
จ้าจ้าจ้า
อ๋อเพิ่งสังเกต
จ้า หมดวันแล้วจ้า
แล้วก็มาถึงก็ไม่ใช่ว่าจะได้ขึ้นไปเลย ต้องนั่งรอน้ำอีกงง
ต้องแบกน้ำขึ้นห้องอีก2 แพ็คไอ้เหี้ย ที่สุดจริงๆวันนี้
วันนี้ที่สุดของแจ้เลยนะหลบเนาะ น้องหลบ อุ้ย เห็นจุ๊จู
ไม่จบไม่สิ้นชีวิต
น้องหลบ น้องหลบ ไปเที่ยวมาครับ
โอเค
อืม